แนวทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้มีความยั่งยืน ในส่วนของโรงเรียนที่รับผิดชอบอยู่ ได้ สร้างบทบาทของคุณครู เพื่อให้คุณครูได้ ทันต่อยุคของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองซึ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้ยั่งยืนนั้น ประการแรกก็คือครูต้องมีบทบาทต้องรู้บทบาทของตัวเอง สร้างความตระหนักให้คุณครู มีบทบาท ของคุณครูที่สำคัญก็คือ เตรียมความพร้อม เรื่องของอนาคตการทำงานของเด็กที่มาเรียนอยู่กับเราในวันข้างหน้าให้เขาสามารถที่จะอยู่รอดได้ในโลกแห่งการแข่งขัน เพราะฉะนั้นส่วนนี้คุณครูจะต้องมีความพร้อม แล้วก็เตรียมความพร้อมเอาไว้ ที่จะไปถ่ายทอดสู่เด็ก ตอนนี้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กได้เปลี่ยนไปหมดวิธีการเรียนรู้ก็เปลี่ยนไปวิธีการเข้าถึงข้อมูลก็เปลี่ยนไปธรรมชาติการเรียนรู้ ของคนมันก็เปลี่ยนไป เทคโนโลยีสารสนเทศมีความสำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องยอมรับว่ามันขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้น การจัดการศึกษาให้ยั่งยืนนั้นเราจะต้องสร้าง ให้เด็ก รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เป็น ให้รู้จัก ใช้ทักษะให้รู้จักหาข้อมูลด้วยตัวของเด็กเองเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยี ครู เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องสนับสนุนการเรียนรู้เพราะฉะนั้น บทบาทที่ชัดเจนโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ครูจะเป็นผู้บอกเล่าเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะที่จะครอบครองความรู้ของเด็กเหมือนเมื่อก่อนนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณครูก็ จะต้องสร้างความตระหนักและก็เรียนรู้ไปกับเด็ก ทำให้บทบาทของคุณครูในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปนะและก็เป็นโจทย์สำคัญที่คุณครูต้องเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไป นำไปถ่ายทอดให้กับเด็กจะไปรอตำราเรียนเหมือนเมื่อก่อนนั้นไม่ได้ เด็กก็เช่นเดียวกันจะไปรอความรู้ที่คุณครูถ่ายทอด อย่างเดียวในห้องเรียนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจำเป็น ที่จะต้องให้ ทันโลกทันต่อเหตุการณ์ความรู้ต่างๆ เพราะฉะนั้น เรื่องเทคโนโลยีก็มีความสำคัญ ครูถ้าไม่เป็นเทคโนโลยีหรือใช้ เทคโนโลยี ไม่เป็นก็จะกลายเป็นคนล้าหลังแล้วก็จะตามเด็กไม่ทัน ฉะนั้นโจทย์ที่สำคัญ ที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญก็เรื่องของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้ยั่งยืนนั้นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวครูเป็นสำคัญ ตัวเด็กเช่นเดียวกัน เด็ก เราก็ต้องสร้างความตระหนักในเรื่องของตัวเด็กนะเพราะว่าหลักสูตรใหม่ก็เปลี่ยนแปลงไปมากเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีทักษะ ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้หลายๆทักษะเช่นทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมที่พูดไป นะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ต้องใส่ใจเรื่องของนวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่เด็กต้องมีวิจารณญาณ นะรู้จักคิดเป็น ทำเป็นแก้ปัญหาเป็นรู้จักการสื่อสารต่อเพื่อน ต่อบุคคลรอบข้างแล้วก็มีความเต็มใจที่จะร่วมมือกับไม่ว่ากับ เพื่อนร่วม ชั้นเรียนหรือคุณครู ในประการที่สองก็คือเรื่องของข้อมูลสารสนเทศที่พูดไปการใช้เทคโน เด็กจะต้องรู้จัก การใช้ข้อมูลต้องรู้เท่าทันสื่อต้องแยกแยะให้ได้ นะ ต้องฉลาดที่จะสื่อสาร ในเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยประการที่3ที่จะต้องปลูกฝังในตัวเด็กก็คือทักษะเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แล้วก็เรื่องของ อาชีพในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีความยืดหยุ่น หลักสูตรนี้จะให้ความยืดหยุ่นในเรื่องของการเรียน การสอนเรื่องทักษะชีวิตมากเด็กจะต้องรู้จักปรับตัวกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้มากขึ้นรู้จักการเข้าสังคมกับเพื่อนเข้าสังคมกับคนรอบข้าง เด็กจะต้องมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัย นะครับพร้อมที่จะเข้าสู่ อาชีพในวันข้างหน้าและที่สำคัญก็คือต้องหมั่นหาความรู้รอบๆตัว ให้เป็นคนที่ทันต่อ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ในส่วนของตัวของผู้บริหารก็มีความสำคัญนะครับที่จะทำให้ แนวทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืน ผู้บริหารจะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง นะครับประการแรกต้องเป็นผู้นำยุคใหม่แล้วนะยุคสมัยเก่าก่อนที่บริหารแบบนั่งและสั่งการนั้นไม่ได้ จะต้องเรียนรู้ความเข้าใจ ของมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์ นะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับตนเองและก็ผู้อื่นด้วยในแบบที่เขาเป็นเขาอยู่เพราะฉะนั้น แนวปฏิบัติตามนี้บุคลิกลักษณะของผู้บริหารของทีมงานจึงมีความสำคัญเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือได้ดี ทั้ง ตัวครูต่อเพื่อนร่วมงานนะและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะนำไปสู่การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เพราะฉะนั้นตัวผู้นำจะต้องเป็นผู้นำยุคใหม่ด้วย ในประการที่2ของผู้นำเนี่ยจะต้อง ทำงานโดยใช้สมองนะครับหรือเราเรียกว่า brain working นะต้องเรียนรู้เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ว่าการทำงานกับคนนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเรื่องพฤติกรรมของทีมงานของเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหารจะต้องใช้ สมองคิดนะทั้ง4ส่วนเลยนะเพื่อให้เกิดจิตใต้สำนึกนะครับแล้วก็ทำให้สามารถที่จะทำให้งานบรรลุได้ตามที่คาดหวังได้ ประการที่3จะทำให้สถานศึกษาแนวการจัดการศึกษายั่งยืนได้จะต้องผู้บริหารจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คิด ก็ต้องคิดอย่างเชิงระบบคิดแบบเชิงกลยุทธ์ คิดสร้างสรรค์งานอยู่ตลอดเวลานะครับทำงานในเชิงรุกมากนะครับตั้งรับไม่ได้เพราะสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แก้ปัญหารู้จักคิดแก้ปัญหาและนำปัญหานั้นมา สู่การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น ประการที่ 4การทำงานจะต้องอาศัยความร่วมงานต้องอาศัยทีมงานนะหรือต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของเพื่อนร่วมงานนะเราเป็นผู้บริหารก็ เป็นแค่ผู้เป็นโค้ชที่จะให้คำแนะนำเป็นผู้สอนงานให้กับทีมงาน ไม่ฉะนั้นแล้วก็จะทำงานกันไปคนละทิศคนละทางสร้างความเข้าใจ ให้เพื่อนร่วมงานให้ได้เพื่อให้เกิดความกระตุ้นให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะทำงาน ให้มีความรับผิดชอบเพื่อให้งานที่ ดำเนินการอยู่ได้บรรลุตามเป้าหมายประการที่5ต้องยอมรับเรื่องความเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการทีมงานเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป ทุกเวลาทุกวันทุกนาทีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหาร จึงมีส่วนสำคัญที่จะเป็นผู้ทำให้แนวทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษามีความยั่งยืน อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ปกครองพ่อแม่ก็เช่นเดียวกันนะสถานศึกษาฝ่ายเดียวจะจัดการศึกษาให้ยั่งยืนนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กจะต้องมีส่วนสำคัญประการแรกเนี่ยจะต้องการสอนลูกจะต้องสอนให้ลูกเล่นอย่างมีอิสระ เพื่อเป็นการพัฒนาการสมองของเขาพัฒนาการกล้ามเนื้อพัฒนาการการสัมผัสการสังเกตการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ลูกได้ใช้ความคิดอย่างอิสระอย่าไปสกัดกั้นนะเขาอยากคิดอะไรเขาอยากถามอะไรเขาอยากพูดอะไร เราต้อง เข้าใจเขา นะการตัดสินใจของเด็ก เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเพื่อพัฒนาเด็กในส่วนนี้เรื่องสมองทั้งสองซีกเขาเรียกว่าซีก EQ และ IQ คือความจำและความคิด เชิงสร้างสรรค์เนี่ยจะต้องควบคู่กันไปนะจะเก่งแต่ IQ ความจำดีแต่ขาดความคิดสร้างสรรค์ความคิดอย่างชาญฉลาดอย่างสร้างสรรค์นี้ไม่มี หรือเราเรียกว่าไม่มี EQ ก็ไม่ได้ทั้ง IQ และ EQ เราก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันในสัดส่วนที่ เท่าๆกัน ประการที่สองพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือเรื่องของสื่อสารกับลูกต้องสื่อสารคำพูดอย่างสร้างสรรค์ นะอย่างมีศิลปะในการพูดนะการพูดคำหยาบการพูดคำที่ เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีก็ไม่ควรที่จะพูดนะต่อหน้าลูกหรือให้ลูกได้ยิน ประการที่สามการจัดระบบของเด็กนะสอนลูกอย่างไรให้ลูกรู้จักระบบระเบียบ ง่ายๆนะเพื่อการเรียนรู้ที่จะจัดการกับชีวิตของเขาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพราะฉะนั้นพ่อแม่จะต้องมีส่วนสำคัญที่จะต้องสร้างระเบียบเขาเรียกว่าระเบียบเริ่มที่บ้านแล้วก็มาสานต่อที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นต้องฝึกระเบียบวินัยของเด็กให้เรียนรู้ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎง่ายๆพื้นฐานง่ายๆเพราะต่อไปเขาจะต้องเติบโตแล้วก็อยู่ในสังคมเขาจะได้รู้จักเคารพกฎหมายของบ้านเมืองกฎหมายที่ใช้ปกครองประเทศถ้าไม่รู้จักกฎระเบียบพื้นฐาน เบื้องต้น ในวันข้างหน้าก็จะทำให้การปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองก็ย่อมที่จะเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้พ่อแม่หรือผู้ปกครองมีส่วนสำคัญ เรื่องที่สี่ที่คิดว่าแนวทางการจัดการศึกษาให้ยั่งยืนได้นั้น นะในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือเรื่องของการควบคุมเด็ก ให้ใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็นนะเด็กทุกคนเดี๋ยวนี้นะก็จะมีมือถือมีแท็บเล็ตนะเพราะฉะนั้น จะให้เขาเล่นเกมก็ต้องดูว่าเกมที่เขาเล่นนั้น มันเป็นเกมที่เหมาะกับวัยหรือเปล่าเป็นเกมที่มันก้าวร้าวมันรุนแรงหรือไม่การที่ให้เด็กเล่นเกมอย่างอิสระนั้นโดยพ่อแม่ไม่ได้รู้เห็นด้วย มันจะ ปลูกฝังเด็กให้มีแต่ความอาฆาตแค้น อาฆาตพยาบาท เพราะฉะนั้น พ่อแม่จะต้อง ให้ความสำคัญและก็ควบคุมให้ดีนะครับ ต่อไปเรื่อง ที่5ที่พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญในเรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาก็คือสอน วัฒนธรรมที่ดี สร้างจิตสำนึกให้กับลูก นะรู้จักสอนให้ลูกรู้จักวัฒนธรรมมารยาทในสังคมนะปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักเคารพ พ่อแม่พี่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่อยู่เป็นญาติสนิทสนมแล้วค่อยๆปลูกฝังไปยังบุคคลห่างๆตัวไปวัฒนธรรมที่ดีเช่นการไหว้การพูดการกล่าวคำขอบคุณการกล่าวคำขอโทษ นะการรู้จักยกมือไหว้เมื่อมีคนให้สิ่งของแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณเนี่ยต้องปลูกฝังเด็กในวัฒนธรรมเหล่านี้ไม่เช่นนั้นแล้วก็ มันจะเป็นเรื่องยากที่จะ ไปปลูกฝังในวันข้างหน้า ประการที่6สอนให้รู้จักใช้ชีวิตในแบบของเขานะครับให้เขารู้จักช่วยเหลือตัวเองนะพ่อแม่อย่ารังแกเด็กนะหมายถึงว่า ทุกอย่างทำให้ลูกหมดนะ สอนให้เขารู้จักช่วยเหลือตัวเองง่ายๆนะสอนให้เขารู้จักรับผิดชอบงานบ้านง่ายๆนะให้เขารู้จักตัดสินใจดูนะปลูกฝังได้เป็นเรื่องที่ไม่ยากฝึกให้รู้จักการคิดวิเคราะห์ง่ายๆนะให้เขาตัดสินใจเลือกแนวทางของเขา นะจะทำให้เขาเนี่ย ได้รับการฝึกบ่อยๆก็จะนำไปสู่ทักษะการเป็นผู้นำและทักษะอื่นๆในวันข้างหน้าได้ นะเพราะฉะนั้นแนวทางการจัดการศึกษาให้ยั่งยืนนะครับ ของสถานศึกษา ที่ได้บริหารอยู่พอจะสรุปได้ว่า นอกจากเรื่องหลักสูตรนะครับ หลักสูตรนั้นจะต้องเป็นหลักสูตรที่มีลักษณะเชิงวิพากษ์นะคือคำว่าวิพากษ์ก็คือสามารถที่จะ ชี้แนะได้นะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะและก็เป็นเชิงหลักสูตรก็จะเป็นต้องเป็นเชิงสหวิทยาการคำว่าสหวิทยาการหมายถึงว่าหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยจะต้องเป็นหลักสูตรที่บูรณาการกันนะเชื่อมโยงกัน ทั้งทุกวิชาทุกสาระเราสามารถที่จะนำมาบูรณาการกันได้ นะไม่ใช่สอนเป็นแท่งๆแต่ละส่วนรับผิดชอบกันไปในวิชาของตนเองนั้นไม่ได้เราจะต้องใช้แบบเชิงสหวิทยาการ คือการบูรณาการหลักสูตรหลายๆวิชามาด้วยกันเช่นจะสอนวิชา เกษตรเรื่องการปลูกมะนาวนะก็สามารถโยงไปกับวิชาภาษาไทยให้เด็กเขียนเรียงความเรื่องของผลไม้เรื่องของประโยชน์โทษหรือประโยชน์ของมะนาวนะอย่างนี้ภาษาไทยเขียนเรียงความเรื่องประโยชน์ของมะนาวศิลปะก็สามารถวาดพืชผลประเภทของมะนาวเนี่ยได้อย่างนี้หรือคณิตศาสตร์ก็สามารถนับผลมะนาว นับต้นมะนาวอย่างเนี้ยนะเขาเรียกว่าสอนแบบบูรณาการ นะเป็นสหวิทยาการคือบูรณาการในเรื่องเดียวกันได้ทุกวิชานะได้ทุกวิชา แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยจะไปสอดคล้องกับหลักสูตรของท้องถิ่นด้วย นะเรามีหลักสูตรของท้องถิ่นเรานำภูมิปัญญาของท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนด้วยเช่น การทำขนมนะขนมพื้นบ้านขนมลูกตาลขนมตาลโตนดขนมลูกชุบนะเรามีข้อมูลในชุมชนว่าใครที่มีความสามารถด้าน เหล่านี้หรือมโนราเราก็ดึงเข้ามา มาสอนมาปลูกฝังให้เด็กนะรำมโนราเหล่านี้เพราะฉะนั้น หลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยจึงเป็นหลักสูตรที่ยืดหยุ่นแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ สนองต่อความต้องการของเด็กสนองต่อความต้องการของชุมชนและที่สำคัญก็คือเป็นหลักสูตรที่ เชื่อมโยงกับหลักสูตรแกนกลางนะของประเทศไทยเราด้วยนะครับในเรื่องที่สองหลักสูตรเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย เราจะสอนแบบท่องจำไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักสูตรของโรงเรียนก็จะเน้นการคิดการวิเคราะห์นะเป็นวิเคราะห์ชั้นสูงเลยแล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้นะครับในการเรียนการสอนนะครับ เรื่องการประเมินผลโรงเรียนเนี่ยใช้การประเมินผล ตามสภาพจริง นะครับตามสภาพจริงไม่เน้นความจำของผู้เรียนนะ แล้วก็หลักสูตรเนี่ยนอกจากว่าคุณครูเป็นผู้ประเมินแล้วเด็กก็จะเป็นผู้ประเมินตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรของการประเมินเนี่ยเราจึงใช้การประเมินแบบ ประเมินตามสภาพจริงแล้วก็ให้เด็กมีส่วนร่วมในการประเมินด้วยนะครับ นักเรียน เนี่ยเราจะปลูกฝังให้เป็นผู้นำ นะสามารถชี้นำตนเองได้ทำงานอย่างมีอิสระนะร่วมมือช่วยเหลือนะทำงาน ในสังคมนะร่วมกันได้ทำงานเป็นกลุ่มนะไม่อาศัย ลำพังตัวคนเดียวต้องอาศัยการทำงานการปรึกษากันเป็นกลุ่มนะการร่วมมือกับบุคคลอื่นมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลักสูตรเนี่ย ของโรงเรียนเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่คำนึงถึงความแตกต่างของบุคคลนะบุคคลคือนักเรียนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแต่ละคนยังไม่เหมือนกันมาจากพื้นฐานของครอบครัวที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น เราจะไม่ยึดตำราเรียนอย่างเดียวนะแต่จะยึดหลักสูตรเนี่ยจะยึดโครงงานเป็นสำคัญนะให้เด็กทำโครงงานง่ายๆนะโครงงานตั้งแต่ป.1 นะถึงป.6 ก็จะมีแล้วนะโครงงานอนุบาลก็มีนะของอนุบาลก็มีโครงงานง่ายๆนะครับแล้วก็ไปบูรณาการกับที่ผมพูดไปคือสหวิทยาการบูรณาการกับเนื้อหาวิชาอื่นๆเข้าด้วยกันนะครับอันนี้คือหลักสูตร สุดท้ายก็คือมีทักษะ ที่ปลูกฝังให้เด็กใช้ทักษะนะเริ่มตั้งแต่ กิจกรรมตอนเช้าๆหน้าเสาธงเราก็ให้เด็กสื่อสารนะสื่อสารเป็นผู้นำรู้จักการนำเสนอสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ นะครับแล้วก็ มีค่านิยมที่จะใช้เทคโนโลยี เป็นแล้วก็เชื่อมั่นในตนเองตระหนัก ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในส่วนของโรงเรียนก็พอจะสรุปได้ เรื่องของแนวทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้ยั่งยืน ทั้งทุกส่วนนะทั้งตัวเด็กทั้งตัวครูทั้งตัวผู้บริหารและทั้งตัวของผู้ปกครอง ทั้งเรื่องของหลักสูตรทั้งหมด แล้วก็ เมื่อเราทำได้แล้วเราก็ติดตามแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรไป ทุกปีนะเมื่อสิ้นปีการศึกษาเราก็ยังมานั่งทบทวนกันถึงปัญหาอุปสรรค ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจึงทำให้การ พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาจึงเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นครับขอบคุณมาก
การชั้นเรียนเป็นวิธีการดำเนินการให้ชั้นเรียนเนี่ยอยู่ในสภาพความพร้อมที่จะดำเนินการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผลในการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างแท้จริงซึ่งชั้นเรียนเป็นแหล่งการเรียนรู้พื้นฐานในวิชาต่างๆการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดีเป็นความสามารถของครูผู้สอนจึงจะส่งผลต่อบรรยากาศการเรียนรู้ของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสุขในการเรียนและก็ ก่อให้เกิดแรงจูงใจให้ผู้เรียนเนี่ยมาเรียนอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ซึ่ง หลักการจัดการชั้นเรียนที่ดี 1. ชั้นเรียนควรมีสีสันน่าดู นักเรียนดูแล้วสบายตาและก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีมีแสงสว่างเพียงพอไม่มีเสียงรบกวนอากาศก็ไม่เป็นพิษไม่ร้อนเกินไปนะและอาจจะมีต้นไม้หรือดอกไม้ประดับ มาตกแต่งได้ ขนาดความกว้างของห้องเรียนก็เพียงพอในการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะ ข้อ 2ห้องเรียนจะต้องมีความสะอาดถูกสุขลักษณะและก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่มีบรรยากาศและมีสิ่งแวดล้อมให้คล้ายคลึงกับชีวิตในบ้านนักเรียนก็จะได้มีความสนใจเหมือนกับอยู่ในบ้านของนักเรียนเองนะคะ ข้อ 3 สิ่งที่อยู่ในชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นมุมหนังสือป้ายนิเทศหรือสื่อการเรียนการสอนประเภทต่างๆสามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ใช่ว่าจัดอยู่ที่เดียวเหมือนโต๊ะก็เหมือนกันอาจจะจัดในรูปของตัว U ตัว V หรือว่าวงกลมแล้วแต่กิจกรรมที่ครูจัดนะคะ หลักข้อ 4 ให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างมีความสุขมีอิสระเสรีภาพในการเรียนจัดการเรียนรู้และขณะเดียวกันก็มีวินัยในการเรียนนะมีวินัยของนักเรียนการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีปฏิสัมพันธ์กับครูกับนักเรียนคนอื่นได้ดี ข้อที่ 5 การจัดมุมหนังสือมุมประสบการณ์ต่างๆหรือสื่อบางประเภทมีให้เพียงพอและก็มีประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน ข้อ 6 ชั้นเรียนไม่จำกัดเฉพาะในช่องสี่ในห้องสี่เหลี่ยมอาจจะจัด เป็นลานกิจกรรมหรือว่าใต้ต้นไม้หรือว่าในวัดก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกิจกรรมของแต่ละกิจกรรมนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม การจัดมุมหนังมุมประสบการณ์ต่างๆก็จัดให้ทันกับเหตุการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปตามสภาวะการของแต่ละวันแต่ละช่วงเวลา ข้อที่8แต่ละครั้งที่จะจัดการสอนครูก็ควรจะมีความพร้อมเตรียมความพร้อมทุกครั้งที่จะทำการสอน ข้อที่9ครูต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่เกรี้ยวกราดกับนักเรียนเกินไปเก็บความรู้สึกและก็ให้แรงเสริมแก่นักเรียนก็ย่อๆก็แค่นี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางการจัดการศึกษาในระดับชั้นเรียนนะคะ ของโรงเรียนวัดควนชมค่ะ ชั้นเรียนของโรงเรียนวัดควนชมในระดับประถมศึกษาก็มีทั้งหมด 7 ห้องเรียนนะคะ และก็แต่ละห้องเรียนแบ่งเป็นป.1 และก็ป.2 ทั้งหมด 4 ห้องเรียน และก็ 4 ถึง 6 ห้องละ 1 ชั้นละ 1 ห้องเรียนนะคะ การจัดการศึกษาในระดับชั้นเรียนของคุณครูนะคะ คุณครูเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะคะ ในการจัดการการบริหารชั้นเรียนให้มีประสิทธิภาพและมีความเหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละบุคคลนะคะ เริ่มจาก อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 1 การเตรียมความพร้อมในการเรียนการสอน โดยครูทุกคนจะต้องมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาของที่ตนเองสอนนะคะ โดยแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าครูเนี่ยจะต้องสอนอะไร จะต้องมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนต้องทำในแต่ละคาบเรียน เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีขั้นตอน มีแบบแผน แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเกิดผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และก็เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงที่สุดนะคะ และนอกจากนี้แผนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็ถ้าคุณครูทำมาดีจัดการเรียนการสอนได้ดีตามแผน ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้และก็ยังทำให้นักเรียนเนี่ยมี กฎระเบียบของตัวเองนะคะ สามารถ ประพฤติปฏิบัติตนตามที่คุณครูแนะนำนะคะ แล้วก็สอนไปได้นะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือการวางแผนการจัดการการเรียนการสอน โดยมีหลักการสอนอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ คุณครูเนี่ยจะต้องมีหลักการสอนมีคุณธรรมจริยธรรม มีทางวิชาชีพครูอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญครูจะต้องรู้ว่านักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องมีการจัดการเรียนการสอนที่เฉพาะบุคคลนั้นๆ คุณครูจะต้องรู้ว่าบุคคลนั้นมีความเด่นด้านใด มีความด้อยด้านใดนะคะ และครูจะต้องหากิจกรรมมาเสริม ให้กับนักเรียนที่อาจจะ มีผลการเรียนด้านนี้ด้านนี้น้อย หรือว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาใดที่ไม่ค่อยดีขึ้น คุณครูก็จะต้องหาวิธีการนะคะ ที่เหมาะสม ให้แก่นักเรียน บุคคลนั้นๆนะคะ เนื่องจากความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปอย่างที่ 3 ก็คือการดำเนินการในชั้นเรียน เป็นการสร้างความร่วมมือและความรับผิดชอบนะคะ คุณครูจะต้องมีการกระตุ้นและก็มีการเสริมแรงพฤติกรรมที่เหมาะสม และดำเนินการเรียนการสอนตามแผน นอกจากการสอนตามแผนของครูแล้วนะคะ ครูจะต้องมีการสร้างแรงเสริมหรือแรงกระตุ้น เพื่อให้นักเรียนมีกำลังใจในการเรียน มีแรงเสริมเพื่อให้เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้ทำไปหรือกิจกรรมที่เขาได้ทำไปเนี่ย ส่งผลให้ การทำงานของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพ และก็จะถูกเสริมแรงโดยคุณครู อย่างเช่นการปรบมือ การให้คำชม ทำให้เขารู้สึกดีต่อการเรียน และก็อยากจะมาเรียนในทุกๆวัน แล้วก็อยากจะค้นคว้าเพิ่มเติม และก็มีสิ่งใดที่เขา ไม่เข้าใจ มีเนื้อหาไหนที่เขาไม่เข้าใจ เขาก็จะสามารถมาสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้นะคะ และนอกจากนี้คุณครูควรที่จะ ประพฤติตนหรือทำตัวให้เป็นบุคคลที่นักเรียนสามารถปรึกษาหรือให้ความไว้วางใจในการปรึกษาในสิ่งที่ประสบได้นะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนคนใดมีปัญหาทางด้านการเรียน หรือมีปัญหาทางด้านสุขภาพ หรือมีปัญหาทางด้านครอบครัว เด็กนักเรียนก็สามารถเปิดใจและเข้ามาปรึกษากับคุณครูได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวทางการจัดการศึกษาในระดับชั้นเรียนที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงที่สุด และก็ส่งผลให้นักเรียน มีความสุขในการเรียน ตามปรัชญาที่ว่าเก่งดีมีสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ